อันนี้ยางยางหน้าตายมากี่ปีแล้วพ่อ
ห้าปี
ห้าปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมตั้งแต่ปลูกมา
วันนี้จะลองฉีดโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นนะครับ แล้วก็ เปิดกรีดดูไอ้พ่อลองเปิดก่อนครับผม ลองเปิดกรีดดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็จะฉีดโนคะนาโนนะครับ นะครับ อันนี้คือหน้าตายนะครับ เห็นไหม เปิดกรีดมานี่คือหน้าทรายเลยนะครับ นะ
ดูดิไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะครับผม โอเค
ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเนี่ย
โอเคพ่อ ฉีดโนคะนาโนนะครับ อีกสี่สิบนาทีมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง
ถ้าถ้าพูดสามสิบนาทีอย่างว่านี่ไหลจ้วกแล้วถึงลิ้นแล้วนี่ จะ
จากจากต้นยางที่ตายมากี่ปีครับ
ห้าปีครับ
ปลาต้นที่พอไอ้
ก็ดูดิต้นมันโทรมมากเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ย เห็นไหม ไม่ดูไม่จืดแล้วต้นมันน่ะ
เห็นอย่างนี้มั่นใจไหมพ่อ
มั่นใจครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยของแท้ เออ ได้การ
อ่า
ของแท้เลย
อืม โนคะนาโน
โนคะนาโน
อ่า
อ่า สายดีบอกต่อเขาว่านะเห็นไหมนี่โอ้ยของแท้เลยเว้ย
ครับผม
สี่ห้าปีแล้วเด้อไม่ได้ตังอยู่นี่เห็นไหมนี่
โอ้โสม
โอ้เฮ้ยเฮ้ย เริ่มแรกก็ตรงนี้ขยับเข้ามาตัวนี้วนตัวนี้ห้าปีแล้วเนี่ย
อือ
ปีนี้เป็นปีที่หกมันไม่ได้อะไรเลยมันโทรมแล้วหน้ายางดูสิกรีดรอบหมดแล้วนี่ กาบมันอะไรนี่มันไม่ร่อนไม่แล่นเลยเนี่ยหลังไซไอ้นี่ก็มันร่อนออกว่าพูดไปนี่เห็นไหมนี่ โอ้โอเคเลยเว้ยนี่
โอ้ เป็นเงินแล้วพ่อ
นี่เห็นไหมนี่เออ
อืมมาแล้ว
มาแล้วนี่มันเริ่มมาแล้วนี่
โอเคครับผม นี่มาขีดร่องเบิ่งเนี่ยมันออกเนาะพ่อเนาะ
เออเอานานานบ่มียางไหลมาเลยแล้วตอนกรีดที่แรก
อืม
บาดเดี๋ยวนี้ดิ จะได้ล่ะ ย่อยนาเต็มขาวจากภาคเต็มหรอพะนะ
โอเคครับผม
ไอ้ยา คือดีเถอะวะ
ขอบคุณครับพ่อครับผม พูดหน่อย
โนคะนาโนค่ะ มาฉีดให้เพื่อน
ได้พ่อได้แล้วจัดการให้พ่อ
โอ้มือแรงไงเด้เดี๋ยวนี้
ว่า
คือว่าฟื้นฟูต้นนาตายดีนี่ โอเคก็ยังว่าเนาะ
อันนี้มากเลยน้ำยางพ่ออะไรรั่วๆมา
ปุ๋ยเนี่ย พุ่นนี่ไหลเริ่มเริ่มแล่นแล้วตัวพุ่นธรรมดามันสิแล่นเท่ากีดมื้อเช้าเนาะมื้อคืนนี่เนาะ
เมียน
ธรรมดาบ่แล่นเด้นี่
ว่า
มันต้องพักคืนหนึ่งพุ่นน่ะ
มาละ อืมมาเด้พ่อนั่นนะ
อืม มาตัวจังค่อยมันนั่นเต็มอันนั้นไปขาวจะภาคภาคมาก
พูดนะพูดนะมาละมาละ
อืม พุ่นมันก็เริ่มแล่นแล้วต้น ถ้ากรีดมานี่สามสิบปีแล้วยางอ่ะนะโอ้อันนี้ยี่สิบปีแล้ว
อืม
ถ้ากรีดยางมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีถ้าถ้าเป็นยางกรีดมาเนี่ยบ่มีอันยางไหลมาเด่นเดี๋ยวนี้น้ำยางขาวจุกโปกหมดเลยพะนะ
อ่า
นิ่มดีครับ
ดีเนาะ
ครับ นี่น้ำยางก็สีเข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ่า อ่าสีสีขาวเข้มขึ้นมาใช่ไหม
ครับเช้าเมื่อเช้าก็กรีดไปแล้วเนาะรอบหนึ่งแล้ว
อืมอ๋อพนากรีดไปรอบแล้วนะ
ตอน ครับผม
ยังยัง อะไรดีอยู่ ใช้โนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น ฉีดพ่นไปแล้วกรีดแล้วเป็นยังไง
เปลือกนิ่มมากครับ ยอมรับเลยน้ำยางก็ขนาดกรีดแล้วเมื่อเช้าก็นี่ตอนนี้มาทดลองกันกรีดก็ออกดีมากครับน้ำยางไหลดีเข้มดีครับ
พึงพอใจแค่ไหนครับ คะแนนหนึ่งร้อยให้เท่าไหร่
ครับ ให้เก้าสิบเก้าแล้วกันครับแล้วก็อันนี้เอาไป
บ้านอย่างเขา
เอาไปใช้หนึ่งหนึ่งหนึ่งลิตรครับ
หนึ่งครับ
อันนี้นะครับ สี่สิบนาทีนะครับผมไหลแล้วนะครับไหลแล้วตายนึ่งมาห้าหกปีนะครับตัวนี้ฉีดรอบเดียวนะครับโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับต้นที่สองนะครับต้นที่สองนะครับสี่สิบนาทีเหมือนกันนะตายนึ่งมาห้าหกปีเช่นกันนะครับตัวนี้
นึกว่าแม่นไอ้ว่างอยู่ซั่นดอก
มาแล้วนะครับส่งสัญญาณมาแล้ว
ไม่ได้กรีดมันใช้รอบต้นไม่ได้กรีดหลายปีแล้วเด้นี่
อ่าอันนี้ไม่ได้กรีดเลยนะครับแต่ตอนนี้ฉีดโนคะนาโนเซรั่มไปนะครับส่งสัญญาณแล้วนะครับให้ดูใกล้ๆมาแล้วน้ำยางมาแล้วนะครับฉีดฟื้นฟูไม่เกินสามรอบครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาเต็มนะครับดูนะครับน้ำยางเริ่มมาแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้กรีดมาห้าปีเนาะนะครับต้นใหญ่อยู่นะครับแต่ไม่ไหล
ปีพุ่นละ หาตายเพิ่นแล้วนี่
ครับ
เจาะมึงเลยก็บ่มี
แต่ก่อนหน้านี้เจาะตรงไหนก็ไม่มีน้ำยางนะครับรอบต้นเลยนะครับแต่ตอนนี้มาแล้วนะครับให้ดูเลยนะครับ
นาโน
ไหลมาแล้วเห็นไหม
มันไหลดีกว่าเก่าอะครับ
มีก็
จากจากที่ว่าเขาจะไม่นั่งรอมันไม่ต้องรอมันจะไหลตามมีดมันเลยครับ
ครับ
เปลือกแตก ให้อ้อมต้นเลยค่ะ เจาะจนเมื่อยเจาะจนเมื่อยเจาะแล้วจ้ะ เอาโนคะเซรั่มผสมน้ำมาพ่นสิบสี่วันค่ะลองมาเจาะเบิ่งมือนี่มาแล้วน้ำยางขาวข้นเบิ่งไกลๆเลยจ้ะ ดูไกลๆเด้อบ่ได้เจาะข้างเทิงเลยจ้ะ ไม่ได้เจาะข้างบนนะคะ เจาะหน้าที่มันตายแหละข่อยก็แกะเปลือกที่มันแตกออกข่อยก็พ่นเออ แกะออกแกะออกข่อยก็พ่นข่อยก็มาเจาะเบิ่งอันนี้คือฮอยเจาะนะจ๊ะฮอยเจาะเบิ่งว่ามันแม่นอีหลีบ่สิบสี่มื้อน้ำยางออก อันนี้ฮอยเจาะ <laughs> โอ้ออกจริง ๆ ก็เลยกรีดเลยจ้ะบัดนี้ ก็เลยกรีดกรีดกรีดลงเลย มาจริง ๆ ค่ะ
ต้นยางตายนึ่งมาสองปีแล้วนะ
เอาไปใส่
โอ้เดี๋ยวว่า
เกิน
โอ้โห
ไม่มีน้ำยาง
ปีแล้ว
อันนี้เราจะทดสอบดูว่าก่อนที่เรา
ห้าปีได้แล้วมั้ง
ก่อนที่เราจะพ่นโนคะมันจะมีน้ำยางไหม
ไหนวะ
ต้นไหนก็ได้ครับ มีน้ำยางบ้างไหมมีอยู่ไหม มีดไหมพี่ตามมีด เออไม่ติดติดอะไรนี่ใช่ไหมตามมีดไหม มาไหม
ตามมากๆเลย อันนี้ก็โตไม่รู้กี่ครั้งไม่เคยมีน้ำยาง อันนี้แค่ยี่สิบนาทีเนาะ
ยี่สิบห้าได้ไหม
ยี่สิบห้า
ไม่ถึงสามสิบไม่ถึงสี่สิบเลย อันนี้อันนี้ไม่ใช่ต้นปกตินะ
อันนี้ตายนึ่ง
แต่ที่ผมพูดไว้เพราะว่าตามปกติเราก็กินแบบนั้นแต่ของเราสัญญาณดีตอบสนองดีพื้นฐานดีมันก็ตอบสนองเร็วแต่ที่ผ่านมาทำแค่ไหนก็ไม่ออก
ออกหว่านปุ๋ยนี่แบบสองเท่าสามเท่านะคะปีหนึ่งครั้งหนึ่งแต่ที่ตายนึ่งคือพิเศษเลยสองครั้งจากไป โลนึงเป็นสามโลก็ไม่ออก
เนี่ยครับนี่นี่คือต้นยางที่แม่ตุ้งซิงบอกว่าไม่ออกแล้วโทรประสานเข้าไปบริษัท
อืม
เป็นไง
มาจริงนะ มาจริง
ครับ
เออมาแบ่ง
โอเคนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอ
ลองเปิดดูต้นนี้ก็ตายนึ่งมาสักปีแล้วเนี้ยกองตัวนี้
ต้นนี้ก็ฟ้ามาสองปีแล้ว
หลังจากไม่ได้กรีดสองปี เนื่องจากไม่มีน้ำยาง เริ่มซึมมาแล้วครับเริ่มซึมมาแล้ว เราพ่นครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่า น้ำยางไหลอยู่ครับ ที่เปิดหน้ายางแล้วนะครับตอนนี้ก็ทดลองเหมือนกัน ก็ไหลดีขึ้นนะครับไหลดีขึ้น แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว สวน
เจ้าฝนไปได้สี่สิบกว่านาที แล้วเจ้าก็มากรีดพอ น้ำยางไหลดีเจ้า น้ำยางออกดี อันนี้มีดแรกนะเจ้าเจ้ายังไม่ได้เปิดหน้าเตือ เจ้าก็ลองทำเหมือนปีนั้นที่เปิ่นบอกให้พ่นไว้สี่สิบกว่านาทีแล้วเจ้าก็ลองมากรีดพอ ปรากฏว่าน้ำยางออกดีเจ้าไหลดีพอกับเจ้า
ตอนแรกมันตายบ่มีน้ำยางเนาะ
อ่ะ
มันไม่ ไม่ไม่แห้งคือมีน้ำยางไหลปกปกปกลงเลยสันดอก
อืม
จากที่มันใช้การเลย นี่ โอ้
โอเคเนาะโอเค
เสมออยู่นี่ ในการ
โอเคครับ
ถ้าว่าทำย่อยๆนี่ก็ถือว่าได้การ พอตะกี้มันบ่ย่อยเลยเนาะ
โอ้จวดจวดเลย
กระชูดแล้วเนี่ย อืม
โอเค สมอนท่านบอได้อัดบ่
เอ้ย
บอกอีกครับ
เปียก <laughs> เปียกกันจังทีไรกับมันเปียก
อ่าโอเค เอาเอา
ไหลครับว่า
ได้ไรเยี่ยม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 
ส่วนกลางนิดนึงครับขอขอดูส่วนกลางนิดขอขอเป็นแผลสั้นๆไม่ต้องยาวขอเป็นแผล นะครับหลังจากฉีดพ่นได้สองรอบนะครับออกมาติดตามผลนะครับอยากสอบถามคุณลุงนะครับ สิ่งที่เห็น มีความมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกต่างจากแต่เดิมยังไงบ้างครับ
ก็ หลังจากฉีดไปสองครั้ง แล้วก็ เข้ามากรีดดู เพราะว่าเว้นระยะห่าง การกรีดเนี่ยสามวัน
ครับผม
เป็นหกวัน กรีดจากวันที่ที่สามแล้วก็วันที่หก ก็ตามที่เห็นนี่แหละครับ ก็ไหล แต่ก่อนมันไม่ไหล เนี่ย ห้าปีที่ผม เอาไว้เนี่ยผมไม่ได้กรีด จนจนถึง แก่นของมันมันก็ยังไม่ออก ผมเลยทิ้งไว้ทีนี้ แนะนำตัวนี้มาให้ผมฉีดพ่น ก็รู้สึกใช้ได้ครับตอบโจทย์
ใช้ถ้าสมมติถ้าสมมติความพึงพอใจคะแนนอยู่ที่สิบนะครับกับสิ่งที่เห็นนะครับคิดว่าให้ให้กี่คะแนนครับ
อันนี้ให้เก้าครับ
ให้เก้าเนาะ
ครับเพราะว่าก็ดูการกรีดใหม่ๆเนี่ยก็ก็ยังว่ามันจะไหล ช้าหรือเร็วได้นานขนาดไหน
อืมครับ
ถ้ามารอบหลัง ให้ผมได้ทราบว่า ตัวนี้มันออกเยอะ ได้ ขึ้นมาเยอะเนี่ยผมก็อาจจะให้เต็มสิบแต่เดี๋ยวนี้ผมขอ ดูไปก่อน
ครับผม
อ่าให้เก้าครับ
อ่าโอเคให้เก้าเนาะนะครับจากสิบให้เก้านะครับนี่คือนะครับเสียง ยืนยันจากเจ้าของสวนนะครับคุณลุงเล่นะครับปรีชาพิษผลนะครับ
อันนี้ไม่ออกมานานหรือยัง
ปี หนึ่งปีแล้ว
อ่าตายนึ่งมาหนึ่งปีแล้วไม่ได้กรีดเลยเนาะอ่าตอนนี้เราจะมาฟื้นฟูด้วยโนคะนาโนเซรั่มนะครับอันนี้ต้นนี้คือตายนึ่งอ่ะพูดง่ายๆแต่ตายนึ่งนะครับเราจะฟื้นฟูนะครับฉีดตัวโนคะนาโนเซรั่มเนี่ยสี่สิบนาทีเนาะแม่เนาะเดี๋ยวหลังจากสี่สิบนาทีเรามาลองกรีดดูครับว่ามันจะเป็นยังไงอ้าวเชิญเลยครับอ่า กรีดให้ชุ่มเลยนะครับอ่าชุ่มสุดมือเลยครับ
เสียงมันถ้าเอาให้ไปกอก
ต้นนี้ ตายนึ่งมาปีหนึ่งนะครับไม่ไหลเลยนะครับฉีดฉีดสี่สิบนาทีนะครับหลังจากตายนึ่งมาปีหนึ่งนะครับอ่า ไหลแล้วนะครับอ่า อันนี้แค่มีดแรกนะครับมีดแรกโนคะนาโนเซรั่มสี่สิบนาทีตายนึ่งมาหนึ่งปีนะครับตายนึ่งมาหนึ่งปีเราฉีดพ่นสี่สิบนาทีเมื่อกี้พอใจไหมแม่พอใจไหม
พอใจค่ะ
อ่านี่แม่เจ้าของสวนมาดูเอง
ณสวนของ คุณรัตนาแก้วนพรัตน์ที่ได้มาทำการฉีดพ่นโนคะ นาโนเซรั่มสูตรเข้มข้น ไว้แล้วก็ให้ดูก่อนว่าต้นยางตายนึ่งลักษณะ ที่ทำ ไว้วันเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว วันนี้มาติดตามผล ก็ เพิ่งเปิดกรีดวันนี้แล้วก็น้ำยางที่ได้ ก็จะประมาณนี้ ลักษณะของต้นก็จะ เป็นใบอ่อนอยู่ แล้วก็ไปดู ดูการย้อยก่อน ดูน้ำยาง ดูต้นนี้ น้ำยางเกือบเต็มถ้วย ลักษณะของต้น ดูการการย้อยของน้ำยาง น้ำยางเกือบเต็มถ้วย น้ำยางเกือบเต็มถ้วย อันนี้ก็ออกดี ดูลักษณะของต้นก็คือ ต้นสมบูรณ์ ดีต้นโต
ตอนนี้เป็นต้นที่สามนะครับที่เราได้ฉีดพ่น โดยการใช้ในอัตราหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพยางตายนึ่ง
ออกแต่แล้วนะนิดเฮ้ย หลังจากตายนึ่งมาสองปีนะครับ นี่ก้น โยคะนาโนนะครับ สามวันผลข้าง อันนี้หลังจากที่ตายนึ่งนะครับมาได้กรีดมา สองสามปีละ ต้นใหญ่ ผ่อนโยคะนาโน ทิ้งไว้สิบห้าวันครับ ตอนนี้ก็ น้ำไหลออกมาแล้วน้ำยางนะครับ
ยางนี่ บ่ได้กรีดจักปีแล้วครับ
ไอ้อันนี้นะ
ครับ
โอ้จะเป็นจักปีเลยเนาะ
ปลูกตั้งแต่ปีประยุทธ์เป็นนายก
โอ้โห
หาหกหาเจ็ดแหละสวนนี่ปลูกน่ะแม่นหาเจ็ดบ่
ครับ
สำหรับต้นนี้หวะ
เออ อันนี้มันสองลิตรนะครับเนาะเขาก็เอาสองซีซี นี่แหละครับ นี่ซ้ำนี่ครับ ซ้ำนี่ได้ครับผมไม่ได้ใส่หลายได้ครับ
ตัวตัว
เนี่ยมันมีเลขสอง
มีครับผม
ตัวน้ำจังลิตรก็สองลิตร
สองลิตร
หนึ่งต่อหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
แม่นค่ะ
แม่นครับผม
หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ต่อน้ำหนึ่งลิตร
แม่นครับ
เยี่ยมซื่อๆค่ะ
เนี่ยบ่ไหล
แป๊บเดียวนะครับ เริ่มมาเต็มเส้นแล้วนะครับ อืม เริ่มมาเต็มเส้นแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ปกติแล้วก็เรา ลองฉีดพ่นดูนะครับ ท่านจะเห็นได้เลยว่าถ้าต้นปกติแล้วก็เรามาฉีดพ่นโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นนะครับ น้ำยางจะไหลเลยนะครับ เตรียมโปเลยพอเตรียมโปเลย ตั้งรับเลยนะครับ
จวด
จวดอยู่แล้วครับผม นี่คือ ถ้าต้นไหลปกตินะครับ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ โดยประมาณห้าโมงครึ่งนะ
มันเกือบเที่ยงแล้วนี่
เออก็อากาศร้อนนะครับ ภาษาเฮามันอย่างมันจะกันเนาะ <laughs> ไม่ค่อยไหล ต้นปกติแล้วฉีดโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นนะครับ มาดูน้ำยางกันนะครับ โอเคป่ะป่ะ
โอเคร้อยฉับ
นี่ก็ยางพาราอีกต้นหนึ่งนะครับที่ตายนึ่งมาแล้ว ห้าหก ปี น้ำยางไม่ไหลเลย เปลือกนี้ยุ่ยเลยนะครับ หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ของโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้นฉีดพ่นเข้าไป ห้า ครั้ง เห็นผลลัพธ์แล้วพอใจมากเลย ชื่นใจนะครับ น้ำยางไหลชนิดที่ว่าหยดติ้ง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 สุดยอดจริงๆครับผลิตภัณฑ์ของโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น ยางพาราต้นเนี้ย ตายนึ่งชนิดที่ว่า ไม่น่าจะฟื้นนะครับ ดูเปลือกยุ่ยหมดเลย ตายมา ห้า ปี ใช้โนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น ฉีดพ่นเข้าไป ห้า ครั้ง กลับมาลองกรีดอีกครั้งหนึ่ง กลับมาไหลอย่างเหลือเชื่อเลย อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ผลิตภัณฑ์ของโนคะนาโนเซรั่มพืชเข้มข้น สุดยอดของผลิตภัณฑ์จริงๆ ใช้แล้วคุ้มค่าคุ้มราคาครับ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ